ตั้งแต่ตี 4ที่ยายแดงนี่ กระบวนการผลิตแจ่วบองของยายแดงครับพี่น้องครับ ลุกขึ้นมาเฮ็ดแต่ตี 4ไหมพี่น้องไหม
2,000 กระปุก
ตัว 2,000 กระปุกครับพี่น้องครับโอ้ย ขอบคุณครับพี่น้องครับมหาศาลเลยแหละ ขยันได้ใจดีเนาะยายแดงเนาะ
นี่ละจ้าก็เฮ็ดจังซี่ละ ไว้แล้วก็มาไป
จ้า มีหยังก็บอกเด้อเฒ่าเด้อมีหยังก็ใส่ข่อยโลด <laughs> ยินดีรับใช้ทุกอย่าง
ข่อยน่ะอยู่ซื่อ
พี่น้องครับหลังจากที่ท่านประธานข้างหมอหนึ่งหนึ่งเขาแล้วก็มาเตรียมสัมภาระเฮ็ดอย่างแล้วกินครับพี่น้องครับ นี่เอาแบบกันกรีนเนาะครับพี่น้องครับมื้อนี้ คลีนแล้วก็กรีนด้วย บักไข่ผำพี่น้องครับ บักไข่ผำนี่เอ๊ะกรีน <laughs> ก็ปลาพี่น้องครับพุ่นนะปลาข้อใหญ่แกงใส่กันครับพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่ รอดูฝีมือยายแดงเด้อพี่น้องเด้อ
เอา น้ำใส่หม้อมาข้างให้ดู
จ้าจ้า
โอเค
นี่ว่าเท่า
เออแม่น เอาข้างหม้อไว้
จ้า ให้ดีที่สุด
หัดเฮ็ดแน่ประธานข่อยบ่ว่างจะบ่ได้กินนะ
ครับครับ นี่
อย่าคนอย่าคน
จ้าจ้า
หัดเฮ็ดมื้อนี้สิให้เฮ็ดจนจบเลย
ครับผม น้ำปลาแดกใส่บ่ครับ
ยังใส่เออปลาแดกใส่น่ะ
หอมหอมปลาแดกพี่น้อง
น้ำปลาใส่บัด พอ หัดให้เพิ่นเฮ็ดแนวกินพี่น้อง
ครับผม
เลาเป็นแต่ต้มมาม่าหลาย
แม่นครับ
กับลาบเนื้อแนวเราเฮ็ดเป็น
มาทำเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศที่เท่าใดวันนี้
เออวันนี้ให้โชว์ฝีมือเองค่ะยายแดงก็เป็นผู้บอกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ให้มันอันสุกคักๆจังเอาไข่ผำลง
นี่
หม้อข้าวพร้อม บ่ใส่น้ำเนาะมันสิบ่ติดบ่ ใครอยากเห็นท่านประธานในฟิลนี้แน่จ้า
มา <coughs> ก็ได้เป็นทั้งคุณปู่คุณตาของหลานๆล่ะครับพี่น้องครับ
ต้องเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเด้
จ้า
ถ้าหลานอยากเฮ็ดให้หลานกินบ่เป็นเด้
แม่นครับ
มื้อนี้คือสิได้กินข้าวนิ่มแขวดีแท้วะ
ได้ติดเดียวบ่เท่า
ใส่สองติ๊บโลด ค่อยบ่ได้ยื้อ
ในวันที่ฉัน <laughs> ได้กลายเป็นคุณปู่กับคุณตานะครับพี่น้องครับ บ่ทันได้เฒ่าเด้อ
บ่ดอก
ผมหงอกซื่อ
ใกล้สิฮอด60ซื่อๆ
ๆจ้า
เวลาเอาไข่ผำใส่แล้วจ้า
มาครับพี่น้องครับโอ้
เอาลองเบิ่งดูมันสิเป็นทรงเลอ
ย
ป๊าดสีเขียวงามคักนะพี่น้อง คันมีน้ำมันอยากเป็นน้ำเด้เพิ่นว่าเพราะว่าผำมันมีน้ำอยู่แล้วนะ นั่นเพิ่นว่ามันเป็นน้ำ
ดี ไข่พับนี่เป็นน้ำมันเถอะ
แม่น
โอ้
เอาผักอีตู่เอาผงชูรสใส่ผักหอมมาใส่ซิม ใส่หลายหลายล่ะ ว้า
ปาดเป็นตาแซ่บละเท่าบัด
ซิมรสชาติเอาเองเลยเด้อ จักแซ่บจักนัวบ่น้อ
จืดอยู่นิดนึงเถอะ
จืดก็เอาน้ำปลาเอาเกลือใส่
เกลือใส่เนาะ เนาะ มันหม้อใหญ่พี่น้องครับ ปาดแกงบะไข่ผำ
กินเบ้อฝีมือเจ้าของกินดู
ฝีมือเจ้าของ สดก่อนแล้ววะขั้นแรก เพื่อพิสูจน์ว่า มันกินได้ครับพี่น้องครับ สิ่งที่เห็นมาเนี่ย
แต่กินได้ล่ะบ้านเมืองเพิ่นก็กินอยู่แต่ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่เป็น
แม่นบ่
เพิ่นเฮ็ดแล้วแขนเซาเหงาเจ้าของเฮ็ดมีแต่อยากใส่น้ำหลายนี่เฮ็ดเอหลี่อยู่
<laughs> มันกินได้พี่น้องครับนี่
ฝีมือเจ้าของกินเบิ่ง
แซ่บพี่น้องแซ่บ อายุยืนไปอีก100 ปีครับพี่น้องครับ
ยื่นไปอีก10 ปีก็พอแห้งแล้ว
<laughs> แม่นเถอะแม่น นี่ว่ามันตอนป่าครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ
<laughs> ว่ากันใหม่คลิปหน้าจ้า
อยู่ดีแม่งเด้อ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ